และนี่คือข้อดีของการมีคอนโดเป็นที่ทำงาน ตั้งแต่เป็น freelance content creator ก็คิดมาสักพักแล้วว่าอยากมี space ทำงานที่แยกออกจากที่บ้านบ้าง จะได้ทำอะไรเป็นสัดส่วนมากขึ้น แต่ก็ไม่อยากไกลบ้านเกิน เลยเลือกมาดูคอนโดใหม่อย่างโคฟลาดพร้าวสุทธิสารชอบคอนเซปต์ของความเป็น
คือ
co-being community มาก เพราะเราจะได้มีพื้นที่ส่วนกลางที่สามารถแชร์ประสบการณ์เชื่อมต่อกับคนอื่นได้ แต่ก็ยังได้พื้นที่ส่วนตัวของตัวเองแบบเต็มที่ เราเลือกห้อง type one bed flex ยี่สิบสี่ ตารางเมตร ที่หลักเลยนะ ห้องที่ใช่ต้องเข้าใจความเป็นตัวเราด้วย ส่วนตัวไม่ได้อยากได้ห้องที่ใหญ่มากเท่าไหร่ แค่ขอให้มีพื้นที่ทำงานได้ก็พอ มุมนี้คือเปิดคอมทำงานได้สบาย หรือว่าจะตัดต่อประชุมออนไลน์เขียน journal ก็ได้ ข้อ สอง คือเราเป็นทาสรักแสงธรรมชาติมาก แล้วห้องนี้คือได้กระจกบานใหญ่เต็มๆ จะถ่ายรีวิว product อะไรก็สวยแน่นอน ข้อ สาม ต้องแบ่งโซนได้ดี มีพื้นที่ walk in closet ที่เดินจากห้องน้ำได้เลยอาบน้ำแต่งตัวได้สะดวกสบาย ส่วนของครัวก็มีบานสไลด์กั้น จะทำอาหารในเรื่องกลิ่นนี้ไม่ต้องห่วงเลย
ชอบสุดก็ตรงที่เขาจัดพื้นที่แบบ double space พื้นที่ living เชื่อมต่อกับห้องนอนทำให้โล่งขึ้นอยู่สบาย
สมมติอยากจะพักจากงานแต่ไม่อยากลงเตียงก็มานั่งอ่านหนังสือดูทีวีตรงนี้ชิลๆได้
และที่สำคัญทุกห้องเป็น zero emission เขาเลือกใช้วัสดุที่รักโลกอีกด้วย
อย่างที่บอกที่นี่ไม่ได้ไกลจากบ้านมากวันไหนไม่ต้องทำงานอยากกลับไปอยู่บ้านก็เดินทางสะดวก
เพราะที่นี่ใกล้รถไฟฟ้าสองสายแค่ หกร้อย เมตรถึง เอ็ม อาร์ ที สายสีเหลืองสถานีโชคชัย สี่ หรือจะลัดไปขึ้น เอ็ม อาร์ ที สุทธิสารก็ง่าย
หรืออยากเดินห้างก็ไปเซ็นทรัลพระรามเก้า ลาดพร้าวอีสต์วิลล์และยังใกล้เซ็นทรัลพหลโยธินที่กำลังจะเปิดใหม่ด้วยนะ
แล้วอันนี้ยกให้เป็นโบนัสเลยคือตัว Sales Gallery เขามีคาเฟ่ อาร์ ดับเบิลยู Coffee and Tea ร้านดังจากเอกมัย
ถูกใจคนขาดกาแฟไม่ได้อย่างเรามาก
นอกจากนี้แล้วยังมีห้องอีกหนึ่ง type คือ one bedroom signature
เข้าใจยังว่าการมีคอนโดไว้ทำงานมันดียังไง ลองมาดูห้องที่ใช่กันได้ที่โคฟลาดพร้าวสุทธิสารแล้วมาเป็นเพื่อนบ้านกันนะ